สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับต้นเหลืองชัชวาลไม้เลื้อยดอกสีเหลืองสดใส ที่กำลังได้รับความนิยมในการปลูกประดับซุ้มบ้านและรั้วสวน เหลืองชัชวาล มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Pyrostegia venusta เป็นไม้เถาเลื้อยเนื้อแข็ง มีต้นกำเนิดจากทวีปอเมริกาใต้ แต่ปรับตัวเข้ากับอากาศเมืองไทยได้ดีมาก ใบเป็นใบประกอบสีเขียวเข้ม ขอบใบเรียบเถาเลื้อยได้ไกล และสามารถเกาะแน่นกับตาข่ายหรือรั้ว ทำให้เหมาะสำหรับทำซุ้มไม้เลื้อย หรือบังแดดให้บ้านเย็นสบาย ช่วงที่สวยที่สุดคือ หน้าหนาวประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เพราะต้นนี้จะออกดอกเหลืองทองเต็มต้น ดูสว่างสดใสเหมือนแสงอาทิตย์ เหลืองชัชวาลปลูกง่าย ชอบแดดจัดน้ำปานกลาง ควรให้น้ำวันละครั้ง และตัดแต่งเถาเมื่อเริ่มรก เพื่อกระตุ้นให้ออกดอกสวยอยู่เสมอ นอกจากความสวยงามแล้ว เหลืองชัชวาลยังทนแล้งโตเร็ว และดึงดูดแมลงผสมเกสร เช่น ผึ้งและผีเสื้อ เหมาะสำหรับคนที่ชอบไม้ดอกสีสด ดูแลง่าย และให้ความร่มรื่น ใครกำลังมองหาต้นไม้เพิ่มความสดใสให้บ้าน ลองพิจารณาเหลืองชัชวาลไว้ในใจนะคะ แล้วคุณจะหลงรักความงามของเขาแบบไม่รู้ตัว